ฮัลโหลสวัสดีจ้าทุกคนอยู่ช่องของ Watchirah อีกแล้ว เช่นเคยนะจ๊ะ นี่อยู่ในรายการแตมพาทำ วันนี้เราจะมาทำหม่าล่ากินกัน ใช่ไหมแม่
อืม ใช่ค่ะ
นั่งอยู่ทำไมตรงนั้น เพราะนั่นคือเราหมักหมูไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ วันนี้จะทำเป็นแบบหม่าล่าหมูสามชั้นแล้วก็หมูชิ้นนะ แบบสามชั้นหนังกรอบๆมากเราไปดูเลยว่าทำยังไง ทุกคนก่อนอื่นก็แบบเอาไม้ไปแช่น้ำก่อน นี้ แช่เพื่อแบบว่าไม่ให้มันแบบหมูติดไม้แล้วก็แบบให้มันแบบ รูดง่ายๆแบบว่าใช้ปากรูดอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ
แบบ หรือว่าแบบเพราะอะไร หรือว่าไม่ให้ไม้ไหม้หรือยังไง แต่แบบต้องเอาไปแช่น้ำอะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร นั่นแหละ ก็เอาไปแช่น้ำก่อน
แช่ไว้ประมาณแบบว่าให้ไม้มันแบบเปื่อยๆอ่ะ เปื่อยๆแล้วก็แบบ มีความแบบว่าน้ำซึมเข้าไปในไม้อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบพอแล้วก็เอามาเสียบหมูได้ แช่ไปก่อนหนึ่ง ทุกคนถ้าใครรู้ว่าแบบเอาไม้ไปแช่เพราะอะไรคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะแบบ หรือว่าต้องหาใน Google ทุกคนต่อมาก็จะมาทำน้ำจิ้มหม่าล่าที่แบบเขาเอาไว้ทาเนี่ย อันนี้ใช้ตาของ แม่น้อยเป็นน้ำพริกหม่าล่า ที่เขาไว้ทาทาเออนั่นแหละเดี๋ยวเรามาทำกันหม่าล่าใส่ถ้วยเลยจ้า ทุกคนแล้วก็ใส่ซอสหอยเลย ก็คือจะมีแบบผงหม่าล่าแล้วต่อไปก็ใส่ซอสหอยนะ ใส่เท่านี้พอแล้วก็แบบใส่น้ำตาลนิดนึงเพื่อให้มันมีแบบรสหวานเล็กๆอ่ะ นี่ ทุกคนใส่แค่นี้แหละแล้วก็ใส่น้ำเลย คืออย่าใส่น้ำเยอะนะให้มันแบบ พอเหนียวๆอ่ะ พอแบบให้มันทาได้อ่ะใส่เท่านี้พอ คนเลยจ้า เห็นไหมมันก็จะแบบค่อนข้างพอดี ทำเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย มันหนืดไปก็แบบน้ำนิดนึงอีกนิดนึงให้มันดูมันแบบ พอจ้า มันก็จะได้ความหนืดประมาณนี้ เห็นไหม ทุกคนแค่นี้แหละแบบสามอย่างซอสหอยน้ำตาลแล้วก็น้ำแค่เนี้ยแล้วก็ผงหม่าล่าแค่นี้แหละ ก็อร่อยแล้ว ทุกคนไปเสียบหมูกันปะ เริ่มเสียบกันเลย มา แต่ไม่รู้จะเสียบเป็นหรือเปล่านะเพราะว่าแบบไม่เคยเสียบเหมือนกันนี้เป็นครั้งแรกนะ นี่จ้านี่ก็คือไม้นะ ทำไมมันดูแบบทุเรศทุรังจัง ทุกคนเสียบไม่เป็น ทุกคนตอนนี้เราก็เสียบไปได้ครึ่งทางครึ่งโล ครึ่งทางกับ มอมแม่ นี่ อันขี้เหร่ก็คือของฉันอันสวยๆก็คือของแม่ เนี่ยอันนี้ของแม่ <laughs> เนี่ยของฉันดูดิ มีไส้กรอกด้วยจ้า อืม เริ่มย่างแล้วทุกคน ทุกคนเห็นไหมเริ่มเหลืองละ ทุกคนแล้วก็ทาไปแบบนี้เลย เอาแบบเยิ้มๆ ทุกคนก็ลองไปหาทำกันดูนะแบบน้ำจิ้มหม่าล่าแบบง่ายๆวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะแบบกดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
อะไรของมึงเนี่ยก้องเล้งก้องเล้งเนี่ยโอ้ทุเรศจริงๆ
เสียบไม่เป็น คนก็เสียบไม่เป็นเนอะแม่
มาดูหน้าตามึงกับหมูเสียบเลย
ทุกคนดู เวอร์ไหม ทุกคนย่างต่อไปอันนี้แบบตอนดึกแหละ ทำไปกินไปคือที่นี่